Open แบบ You can sit with me นะ
Oui, Qu'est-ce que tu veux faire?
คือแดดดีเลย
Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux descendre? Évidemment. Évidemment. Non, tu enlèves pas ça, tu touches pas ces oignons. Dessous, c'est en train de pousser.
อ่ะ come ละ
Dessous, ça fait des grandes racines, alors il faut pas les toucher.
Je regarde.
Tu regardes, c'est bien.
Open เลย นะ
Oui, tu peux regarder, bien sûr.
Hmm?
Tu nous fais voir ton petit ventre blanc?
Non. Là.
Where is this?
Oui.
Regarder, c'est pas toucher. T'as dit que tu regardais.
No
Non, non, non.
ของอีแม่ เลยลูก
Non. Lavinia.
บ่เห็น นี่ เออ ไม่เห็น
Laisse tranquille, enlève pas la peau. Va jouer avec autre chose.
สวัสดีเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาเมื่อกี้ อัน
Bon sang de pétard.
ไปตั้งกล้องผิดลายเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยอุ้ยอี
Pas l'enlever. Laisse tranquille.
หยัง
Tu n'as pas d'autre chose à faire? Avec tout ce qu'il y a à faire là? Ah ouais, mais c'est vrai. Tu veux te cacher, mais tu t'en vas pas, hein?
อ๋อ <laughs> เตาแก๊สปิกนิกพี่น้องใครเข้ามาจากกับเบิ่งย้อนหลังเด้อจ้าเด้อเตาแก๊สปิกนิก Open inside
Regarde, maman, elle ouvre ses cadeaux.
ให้ผัว เปิดของขวัญให้
Regarde, regarde, elle ouvre ses cadeaux.
ให้เบิ่งดูอีพ่อเปิดอีหยังให้อีหล่ะ
Papa,
เอ้ยอีพ่อเปิดอีหยังมาอีหยังมาอีหล่ะสวัสดีค่ะ
Des cadeaux.
จ้าไป
Oui, tu as tous les cadeaux.
T'as vu les beaux cadeaux?
สวัสดีจ้ากัน
On ouvre.
On ouvre, on ouvre, si on y arrive. J'avais réussi l'autre jour.
เน็ตดีบ่ดีเนาะเจ็บหูเลยวะ
Ah oui. T'as vu, c'est une belle valise.
ได้อย่าบังไหมล่ะโอ้ล่ะล่ะ
Et ça, c'est pour, c'est pour cuisiner.
เตาแก๊สข่อยพี่น้อง เอาเฮ็ดกับข้าวข้างล่างค่ะ Merci maman โอมามี
Pas de quoi.
Merci beaucoup ของขวัญวันเกิดพี่น้อง
Prends l'avenir.
ของลาวิเนียว่าซั่นบ่แม่นของอีหมาโมง
Oui, maman.
ไว้ Merci beaucoup.
C'est le cadeau, ça?
Là, c'est tous les cadeaux pour maman, t'as vu? On a beaucoup de cadeaux.
And
Indice.
อันนี้ก็ของย่า
Ça, c'est la bouteille de parfum.
จักเน็ตดีบ่ดีบ่มีผู้ใดเข้ามาเบิ่งเปิดเข้ามาก็เบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะเด้อ
Mmh, c'est bon les fleurs.
เบิดอัน
C'est
วันเกิดอันพวกกาฬสินธุ์นะจ้า
parfum Pilang.
มาแจกของขวัญเป็นหมู่จ้า อ่ะ <laughs> together เหรอ
Hein? Non, non, dis parfum.
ปอฟบาน <laughs> ปอฟ้าบ่ใช่ ปอฟ้ามี
Ça fait un beau paquet, mamie.
Je fais exprès de.
ใส่แก๊สบ่
Yeah.
แก๊สโอ้อันนี้ใส่แก๊สพี่น้องจ้านี่จ้าข่อยอยากได้ยามเราไปปิกนิกสะดวกเลยจ้าแก๊สแบบนี้เราก็ปึ้มเลยแหมพี่น้อง <laughs> นี่เฮ็ดชาดูเนาะอันนี้เอาไว้ Merci beaucoup
Inside.
On va mettre là.
อันนี้เอาไว้ในร่มเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บัดที่นี่ลาลาอีหยังนออีหยังนอโอ้เห็นแล้ว <laughs> คือบ่มีผู้ใดเบิ่ง Good internet นั่นน่ะ
Why you take off the Wi-Fi?
นะ No I think I use Wi-Fi outside ไงกระเป๋ากระเป๋า
T'as vu? Un sac.
กำลัง ถ่าย
Ça, c'est un sac à main.
โอ้ before is not
Ouvre.
not have Wi-Fi
Hmm.
อีเถินดิ้วติ้วติ้ว <laughs> พี่น้อง
Paf, paf, paf.
ผิดพลาดเด้อพี่น้องเมื่อกี้อัน อันลืมเปิด Wi-Fi
T'as
ว่าซั่นพี่น้อง สวัสดี เด้อจ้าขอโทษขออภัยเด้อผู้ใด
Qui remis tes, tes petites pour, euh, pour monter là.
เข้ามา เมื่อกี้ก็ลืมเปิด Wi-Fi นั่งอยู่ข้างนอกพี่น้องจ้าพ่อกะสิมาเปิดอันอันของขวัญค่ะ กระเป๋าค่ะ Show me again เ
Hmm?
ดียว
Ah.
นี่อันนึงพี่น้องของขวัญเข้ามา อันข่อยบ่ได้เปิดอินเทอร์เน็ต อันนี้ของแม่เหรอ โอ้บุกุ <laughs> กระโดมุกระโดนี่ค่ะ อันแก๊สค่ะ มันเป็นแก๊สปิกนิกค่ะ ของขวัญวันเกิดของยาค่ะยาให้เนาะค่ะเนาะนี่หยังเนาะค่ะ เนาะ
Ah, il y a Lavinia qui ouvre les cadeaux.
You cannot open, there is the carton.
Wait, wait.
สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อ มาสดๆวันเกิดครัวกาฬสินธุ์จ้ามื้อนี้มาเปิดของขวัญก่อนแล้วค่อยกินจ้าเขาได้หยังมาสู่กินเนาะค่ะเนาะถ้าเบิ่งค่อยกินอีหยังเด้อพี่น้องเด้อฮีพี่น้อง จ๋า
Voilà, Pinong.
เอาไปเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เอาไปต้มปลาแดกข้างนอกพี่ น้อง
Attends, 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 Lavinia, ça c'est
Non, non, non.
แก๊สปิกนิกค่ะ
maman.
แก๊สปิกนิกค่ะ ขอบคุณคุณยาค่ะ อีกครั้งค่ะ Merci beaucoup เอาตรงอันนี้อันนี้ของอีเมียอันนี้ก็อันนึงเด้อค่ะเด้อเมื่อกี้ลืมเปิดเน็ตค่ะ นี่อันนึงกระเป๋าคุณสามีซื้อให้ค่ะบ่แม่นของแบรนด์ดอกจ้า ของธรรมดานี่ล่ะค่ะ
Bien.
คุณจะอุ้ยขาบ่ได้สิลูก Open this way.
Oh là là, il y a même un.
อันนี้ค่ะ
Ça, regarde avec maman, regarde.
เซอร์ไพรส์อันนี้พี่น้องวุ้มาเปิดไฟแม่อามา open open
Ah oui, être.
open together อันบ่เห็นผู้ใดอันขอโทษขออภัยเด้อมาทางนี้อีหล่าบ่เขาเจ้าบ่เห็นอีหล่าเออจังอ่ะเปิดซอยแม่อืมอันนี้ดึงออกเออคุณลูกคุณ
Et ici, ici, ici.
ลูกก็อยากเปิดซอยปึ้มโอ้อีหยังเนาะโอ้ลาลาเฮ้ยละอีหยังนี่ลูกโอ้ลาลาว่าซั่นพี่น้องจ๋า
Ça, tu mets sur la tête, après,
ฮะ
Ah, c'est quoi ça, là, oui?
อู้อีหยังล่ะพี่น้องอู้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 อีหยังล่ะ พี่น้อง
On ouvre, oui, on va l'ouvrir, on va l'ouvrir.
อุ้ยดีใจหลายเด้ อันนี้ของขวัญคุณสามีให้จ้า
Ouh, ouh, c'est quoi?
C'est quoi une boîte?
เครื่อง ทำมาหากินค่ะ
C'est une boîte, voilà.
ช่อง YouTube ข่อย
J'ai offert une boîte à maman.
ค่ะ
C'est un appareil photo.
กล้องกล้อง อันอันแรกในชีวิตเลยจ้า
C'est pour faire des photos. Ouais, on va l'ouvrir.
ดีใจหลายๆจ้า Sony แซด วี วัน จ้าโจเป็นค่ะคุณสามี
On va l'ouvrir avec la vidéo.
สวัสดีเด้อจ้าเด้อครัวกาฬสินธุ์มื้อนี้อะมาสดจ้า
Allez, regarde, il y a-
อย่าเพิ่งเบื่อ กันเด้อจ้าผู้ใด
ils ont mis plein de boîtes, l'une dans l'autre.
เข้ามาก็มาเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์ให้เด้อจ้า
Oh,
เด้ อ
il y a une autre boîte.
เดี๋ยวสิมีกับข้าวมาสู่กินจ้าอย่าเพิ่งไปเด้อจ้าเด้อมื้อนี้วันเกิด
Oh,
จ้า
et dedans, il y a deux, deux petites boîtes.
พากันมาเปิดของขวัญชมวิวไปนำค่ะพี่น้องวิวสวยๆแดดดีจ้า <laughs> ได้พากันมาตากแดดข้างนอก
Ça donne ça à maman.
หญ้าฮ้อน เราไปนั่งอยู่ห่มพุ่นพี่น้อง
Comme ça, elle peut voir. À toi de lui donne ça à maman.
แม่
Ça, maman.
จ้าอู้อันนี้ขากล้อง
Lavinia.
อันนี้ขามันพี่น้องขากล้อง
Lavinia.
Ah, mais ça, c'est pas pour jouer, là.
อันบ่เห็นคอมเมนต์ไผแม่จ้า
Lavinia.
ทักทาย เพิ่นให้แม่จ้า
Je vais, je crois que je vais aller lui chercher un autre œuf.
เออ
Lavinia.
Tu crois pas?
Oui.
Parce que ça tombe.
Lavinia,
C'est enceinte ce soir.
manger les neufs.
มื้อนี้สิงามเป็นพิเศษสิดอกหลายๆจักหน่อยเลยพี่น้อง <laughs> ครัวกาฬสินธุ์มักหลายเด้อ
Attends, attends, il y a mamie qui va t'apporter un truc, là.
จ้าดอกๆอย่าบังกูล่ะอีพ่อเปิดให้เบิ่งอันใดก่อนทักทายค่ะ อันผู้ใดเข้ามาแล้วอันทักทายข้อยแหน่จ้ามันมันสิโตดมันเขาเจ้าคือบ่เห็นผู้ใดคอมเมนต์นะเน็ตดีบ่พี่น้องทักข้อยแหน่
Tout.
เอ้าเน็ตคือบ่มีบ่พี่น้องเอ้ย
C'est tout.
สี่คนสวัสดีสี่คนทักทายแหน่จ้าเน็ตข้อยดีบ่มีไผทักทายข้อย
Qu'est-ce qu'il y a beau? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que tu
อะไรมามิอะไรมามิอะไรมา มิ
Ah, il n'y a rien.
มามิโซฟาอย่าง เงี้ย
Mais dans l'autre main, il y a ça.
อันเป็นเป็นกล้องโซนี่พี่น้องจ๋ากล้องเครื่องแรกเลยจ้าดีใจหลายจ้า
Non, là, regardez.
Et toute petite.
เราเป็นไงฮอบเดี๋ยวตัวอยู่ซุ
Only you, it's not fine, you know.
No เอ้ยพี่น้อง
Il y a une voiture.
โซนี่ค่ะพี่น้องเอ็ด ช่อง YouTube จ้า
Oh non, tu crois qu'il y a quelque chose dedans? Ah oui,
ของขวัญ
ah oui.
ของขวัญวันเกิดคุณสามีให้ค่ะ
On ouvre? Oh là là.
Merci beaucoup อืม
Happy birthday, Tilak.
Non, non, il n'y a pas d'autre chocolat, ça c'est marqué.
Merci พี่น้องล่ะ
Attention, choup choup chat. Oh là là.
อยากได้มาโดนละจ้ะ
Choup choup chat.
แรกในชีวิตพี่น้องจ๋า
<laughs>
<laughs> ดีใจจ้า <laughs> ช่อง YouTube เนาะ
Ça, c'est pour faire des travaux.
ค่ะพี่น้องเฮ็ดมันต้องมี กล่องพกพาไปข้างนอกเนาะค่ะ
Tu vois, quand il y a des travaux, on, on met des trucs, des signaux comme ça.
เนาะง่ายๆ กับทัดรัดค่ะ โซนี่ มันก็มีขามาให้ค่ะ มันมีขามาให้เฮาอันบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเน็ตคือบ่ค่อยบ่เห็น มีไผคอมเมนต์
Ah, ça c'est bien. Bon timing, mamie.
Bah oui, j'y avais pensé, j'ai dit ça, au moins j'ai quelque chose parce que
บ่เห็นมีไผว่ะ
t'as vu, c'est parti en flèche. On va mettre ça pour faire des, pour faire des travaux.
เออ คอมเมนต์บ่ขึ้นแหมค่ะ Cannot see comment พี่น้องล่ะมันสิมีขาจั่งซี้มาให้เราค่ะ ขาก่อน แบบนี้เนาะที่รักเนาะ โชว์สินี่ค่ะ มันสิมีขาให้เราจั่งซี้นี่ค่ะพี่น้องข้อยบ่เห็นคอมเมนต์ไผแหมจ้าข้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันมันเป็นนำเน็ตหรือหยังจ้ะ นี่ค่ะ มันสิเป็นจั่งซี้ถือให้เราค่ะ นี่ค่ะ <laughs> พี่น้องเอาไว้แต่ถ่ายเห็ดค่ะ ช่องมีย่องเข้าป่าค่ะพี่น้อง เอาไว้แต่ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง Open comme ça เนาะ นี่ค่ะ มันจะมีหน้าจอจั่งซี้ค่ะ หน้าจอให้เราเบิ่ง
Tu vois, il y a le petit bonhomme aussi, celui qui fait les travaux.
เนาะค่ะ
Puis ça, c'est c'est là où... Qu'est-ce que c'est ça?
กล้อง
Je sais pas. On demandera à papa.
กล้องเครื่องแรกในชีวิตที่อยากได้เลยพี่น้องจ๋า มันมีสารพัดประโยชน์เลยค่ะ กล้องแบบนี้ ถ่ายวิดีโอเนาะค่ะ ต่อใส่ อ่า คอมพิวเตอร์ ต่อใส่โทรศัพท์ก็ได้แหมจ้ะ มันก็ซูมได้พร้อมค่ะ ให้คุณสามีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่โชว์
Et tu vois, il y a le même truc derrière qu'avec les autres.
สิ
Les deux autres, tu peux aussi l'attacher tout, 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 tout.
โชว์ ซูม แอน แอป แบตเตอรี่ เนาะ
Non, avec les deux autres que tu as eu avant dans les œufs.
เราสิโชว์ให้เบิ่งค่ะ เน็ตดีจักดี นี่ค่ะ มันซูมมันสิได้จ้า
Hum.
แล้วก็
Là, il y a un pont.
ปรับ ปรับขนาดได้ค่ะ เหมาะเลยจ้า ซื้อโลดจ้า ผู้ใดเป็นยูทูบเบอร์อยากได้เนาะค่ะเนาะ กะทัดรัด
Mhm.
มันก็มีเห็นบ่ค่ะ มีหน้าจอให้เราเบิ่ง เหมือน เหมือนโทรศัพท์เลยค่ะ ไลฟ์สดไลฟ์หยังได้เดะพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า เดี๋ยวข้อยสิเช็กเน็ตอีกที
Ah.
ข้อยสิพาพวกเจ้าไปกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกของขวัญชิ้นหนึ่งค่ะพี่น้อง
Oui, oui, parce que l'œuf est orange, tu vois.
นี่คือ <laughs> มีหยังหลายดอกจ้า แม่หญิงเราก็มักสวยมักงามเนาะค่ะเนาะ ก็มีกระเป๋า แล้ว
Encore un cadeau?
ก็มีรองเท้าอย่างงี้ค่ะ
C'est pas grave, on le rattrapera après. Papa, pour le moment, il fait des photos à maman.
แม่หญิงเรามีหยังหลายดอกจ้า เนาะค่ะเนาะ มีกระเป๋าสีเดียวกัน รองเท้าก็สีเดียวกัน อันนี้ข้อยเลือกเองค่ะ เลือกเองแต่ว่าเลาเป็นคนจ่ายให้เนาะค่ะเนาะ เลาว่าซื้อให้ของขวัญวันเกิดค่ะ มีหยังหลายดอกจ้า เบิดแล้วค่ะ แล้วก็ฮอยจูบลูกสาวค่ะ บิชูแม่ว่าซั่นจ้าวันเกิด Merci beaucoup Merci beaucoup
Ah, et voilà.
นี่ค่ะ ไปละจ้าพี่น้อง เดี๋ยวข้อยไปเช็กเน็ตก่อนจักดีบ่ดีข้อยก็ขอโทษขออภัยขอบคุณผู้ใดเข้ามารับชมครัวกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ อันมาอวยพรให้กันนะข้อยบ่เห็นคอมเมนต์
Ça fait vidéo et photo en même temps?
อีหลี จ้ะ เดี๋ยวข้อยสิไป ตัดไปตัดไปกินเลยจ้ะ ช่วงกินแล้วมา กิน
En même temps.
Oui, tu, tu appuyais sur l'un ou sur l'autre et ça fait.
มากินอิ หยังเบิ่งจ้ะ ข้อยสิเฮ็ดอิหยังสู่พวกเจ้ากินเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆทุก การรับชมเด้อค่ะเด้อ
Ah, dis donc.
ออกมา อั่น แกะของขวัญข้างนอกจ้า
Truc qui lui sert à elle.
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้อวดบ่ได้อ้างจ้า
Ah, ça freine. Puis elle tombe là sur son porte, sur son.
<laughs> ครั้งแรก เอ้อ ปีปีละเที่ยเนาะค่ะเนาะ วันเกิดเนาะค่ะเนาะ
Non?
ก็อยากมาให้พี่ๆ น้องๆทุกคนได้รับชม
Ben oui, il a des roues.
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
Non, là, on tourne.
ไปพบ อั่น ข้อยอาจสิบ่ได้ไลฟ์สดกินเนาะค่ะเนาะ ข้อยอาจ สิอัดเทปเพราะว่าบ่รู้ว่าเน็ตดีหรือบ่ดีพี่น้อง
Oui, il peut faire le.
จักได้ยินข้อยบ่ได้ยินข้อย ขอตัวไปเช็กก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไปละ จ้า
Tu vois?
Ah, tu vois là, ah, ça c'est bien, dis donc.
Et puis ça, ça